สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่รักต้นไม้นะคะ และรักบอนสีนะคะ วันนี้นะคะป้าแต้จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มารู้จักบอนสีต้นนี้กันค่ะ บอนสีต้นนี้นะคะ เขามีชื่อว่าบอนสีนิวเวฟนะคะ บอนสีนิวเวฟนะคะ จะมีลักษณะใบที่โดดเด่นเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ คือในหนึ่งใบนั้นนะคะก็จะมีหลายสีนะคะ ก็จะมีสีเหลืองนะคะ สีส้ม สีแดงนะคะ ลักษณะใบเขาจะโดดเด่นมากเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าแต้จะมา ให้เพื่อนๆได้รู้จักลักษณะของใบของเขานะคะ ใบของเขานะคะก็จะเป็นรูปหัวใจนะคะเพื่อนๆ จะเป็นรูปหัวใจนะคะ มีปลายใบที่แหลมนะคะ เส้นกระดูกของใบก็จะออกเป็นสีเขียวตองอ่อนนะคะเพื่อนๆ นะคะ บางใบก็จะออกเป็นสีเขียวเลยนะคะสำหรับเส้นกระดูกนะคะ แล้วก็จะมีสีแดงนะคะเป็นจุดๆนะคะ สีแดงปนกับสีส้มนะคะเพื่อนๆ บางใบนะคะก็จะเป็นสีแดงแต้มแบบนี้นะคะ บางใบนะคะก็จะ เป็นสีแดงเลยนะคะ แล้วก็จะมี สีเขียวนะคะ แล้วก็สีส้มสลับกันไปนะคะสำหรับในหนึ่งใบของเขานะคะเพื่อนๆ นะคะ แล้วก็จะมี จุดแต้มสีแดงนะคะที่สะดือนะคะ เดี๋ยวจะโฟกัสให้ดูนะคะ นี่นะคะจะมีจุดแต้มที่สะดือของเขาตรงนี้นะคะ ทุกใบนะคะจะมีจุดแต้มเหมือนกันหมดเลยค่ะ ที่สะดือของเขานะคะ ให้ดูอีกใบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ จะมีจุดแต้มตรงสะดือนะคะ เป็นสีแดงเข้มค่ะเพื่อนๆสำหรับใบนี้นะคะ เส้นกระดูกนะคะ จะออกเป็นสีเขียวนะคะ แล้วแต่อายุของใบของเขานะคะเพื่อนๆนะคะ ลักษณะ หูนะคะ หูของใบนะคะ ก็จะมีลักษณะหูที่ ค่อนข้างจะห่างกันอยู่นะคะ ไม่ถึงกับชิดนะคะ และก็จะมีรอยหยักระหว่างหูนะคะ จะยังหยัก ไม่ถึงสะดือนะคะเพื่อนๆ สำหรับใบของบอนสีนิวเวฟนะคะ แล้วก็จะมีลำต้นนะคะ ออกเป็นสี น้ำตาลอมแดงเลยนะคะเพื่อนๆ นะคะ เดี๋ยวป้าแต้จะให้ดูนะคะ นี่นะคะ จะออกเป็นสีน้ำตาลอมแดงเลยค่ะ หลังใบของเขาก็จะ เห็นเส้นกระดูกเป็นสีขาวนะคะ สำหรับบอนสีนิวเวฟนี้นะคะจัดว่าเป็นบอนสีสายพันธุ์ caladium นะคะ ก็คือ มีหัวและเหง้าอยู่ใต้ดินนะคะสามารถ ขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อนะคะ แยกหน่อแล้วก็ผ่าชิ้นหัวนะคะเพื่อนๆนะคะแล้วก็จะเป็น บอนสีที่มีลักษณะ ใบที่โดดเด่นนะคะ จะมีใบที่โดดเด่นนะคะแตกต่างจากบอนสีอื่นๆทั่วๆไปนะคะ แล้วก็สำหรับการเลี้ยงดูของเขานะคะสำหรับดินที่ใช้ปลูกนะคะ ก็จะชอบดินร่วนนะคะ ดินร่วนแล้วก็ดินที่ ระบายความชื้นได้ดีนะคะ ก็ เขาจะชอบดินที่มีส่วนผสมของใบก้ามปูนะคะกากมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็มีใบมะขามโรยด้วยก็ได้ค่ะเพื่อจะได้ เพิ่ม ความกัดสีให้เขานะคะจะได้กัดสีให้เรา ได้ชื่นชมได้เร็วขึ้นนะคะเพื่อนๆบอนสีนิวเวฟก็จะเป็นบอนสีนะคะที่ชอบความชื้นนะคะก็คือ ชอบน้ำนั่นเองนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น เราจะ ขาดน้ำ ให้เขาไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรดน้ำเขานะคะอย่างน้อยวันละ1ครั้งนะคะ เพื่อนๆ ก็ คลิปนี้นะคะป้าแต้ก็พาเพื่อนๆนะคะมารู้จักบอนสีนิวเวฟกันนะคะหวังว่าเพื่อนๆทุกคนค่ะคงได้รับความรู้นะคะจากคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามช่องป้าแต้นะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจนะคะทำคลิปใหม่ๆนะคะมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะเอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ